สวัสดีครับ วันนี้ จะนำสาร จุลินทรีย์ย่อยสลายนะครับ ไปรด กองขยะนะครับ ที่หมักหมมมานานนะครับ ขยะเศษไม้กิ่งไม้ ที่ตัดไว้ในบ้านนะครับ กองไว้นานช่วงฤดูฝน วันนี้จะราดให้ จุลินทรีย์ช่วยย่อยสลายนะครับ จุลินทรีย์ย่อยสลายนะครับ ก็ทำ จากเนี้ย กากน้ำตาลนะครับ นี่ครับกากน้ำตาล นะครับ นี่กากน้ำตาลนะครับ ทางร้านไปซื้อมา เขาขายประมาณ ขายอยู่ในที่ร้านขายวัสดุการเกษตรทั่วๆไปนะครับ ขายปุ๋ยขายยา อันนี้ประมาณ200 บาทครับ180บางร้านก็160 บาทนะครับ ประมาณ5 ลิตรนะครับ แล้วก็มีนะครับ EM นะครับ EM นี้เขาขายสำเร็จนะครับมา ซื้อมานะครับ น่าจะ100 กว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นหัวเชื้อ EM นะครับ ก็มาผสมน้ำนะครับทำ ขยายก่อนนะครับ ไว้ใช้นานๆนะครับ เอาหัวเชื้อมาผสม กับกากน้ำตาลนะครับ โดยผสมกากน้ำตาลกับน้ำ แล้วก็ ทำใส่ถังนะครับ ถังนี้นะครับ เอาเต็มนะครับกากน้ำตาลเพื่อให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ ก็เต็มถังนะครับ ใส่เต็มถังแล้วก็เอา หัวเชื้อ EM นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ มากบ้างน้อยบ้างก็ มันก็ขอให้มีเชื้อนะครับ ก็ใส่ลงไปนิดนึง ใส่ลงไปประมาณ1 ลิตร ไม่ถึง1 ลิตรก็ได้ครึ่งลิตรก็ได้ครับ นะครับถ้าน้ำถังขนาดนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หมักไว้จนลืมนะฮะเนี่ยหมักไว้ประมาณเดือนกว่า2 เดือนแล้วนะครับ2 เดือน กินเต็มที่แล้วครับ กินเต็มที่ก็ ตอนนี้ก็ตักมานะครับ ก็ตักใส่ นะครับ ตักไปจะไป รดขยะนะครับรดกองขยะ นะครับไปรดขยะนะครับ เพื่อให้มันย่อยสลายนะครับ อันนี้ใช้ได้ผลนะครับ ราดลงไปปกติ กองขยะเขาโดนน้ำเศษไม้กิ่งไม้ ที่กองไว้นะครับเขาโดนน้ำเขาก็จะอยู่ช่วงหน้าฝนเขาก็จะ ย่อยสลายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราเร่งให้เขาย่อยสลาย นานๆครับเพื่อว่าให้มันยุบแล้วก็เป็นปุ๋ยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ราดไปเลยครับราดไปแล้วนะครับ ราดไปเลย ตักขันหรือว่าจะใช้เครื่องฉีดพ่นก็ได้นะครับ ราดไปนะครับ ครับ ราดไปเลยครับเดี๋ยวเขาก็จะ ขยายพันธุ์เองครับ ก็จะย่อยสลายเดี๋ยวไปกองใหม่ครับมีหลายกองครับ ขยายเยอะเพราะว่าต้นไม้เยอะนะครับ มาดูทางนี้นะครับ กองนี้ก็จะให้มัน ย่อยสลายไป ไม่เกะกะนะครับแล้วก็จะได้เป็นไปเป็นปุ๋ยนะครับ ได้เป็นเศษเล็กๆเศษเล็กแล้วก็ไปผสมดินทำปุ๋ยได้ ทำดินปลูกได้นะครับเนี่ยนะ นี่ เศษไม้ต้นตาลฟ้าที่ ตัดลงครับ ก็ราดเลยครับ แล้วก็จะเปื่อยย่อยสลายเองครับ ครับแต่ตรงนี้บาง ของนี้ครับ ราดไปเลย กลิ่น แรงมากเลยครับ แต่ว่าหัวเชื้อพวกนี้นะครับ เคยราดขี้วัวในคอกวัว คอกควายนะครับ จะดับกลิ่นนะครับจะช่วยดับกลิ่นนะครับลดแมลงวัน ใช้ได้ดีครับเพราะว่าเขาจะย่อยสลายไม่เป็น อันนี้เป็นจุลินทรีย์ครับเขาจะ ย่อยสลายแทนแบคทีเรียครับ ถ้าแบคทีเรียย่อยสลายมันจะเป็นกลิ่นเหม็นเน่า อันนี้ ไปราด ราด ในคอกวัวนะครับขี้วัวจะไม่เหม็นนะครับไม่มีกลิ่น นะครับก็จะ ทุเลากลิ่นไปได้นะครับอันนี้ถือว่าใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับ ครับเดี๋ยว อีกประมาณสักไม่นานครับฝนตกมาเรื่อยๆแล้วก็ จุลินทรีย์เขาอยู่ในนี้ ก็จะ ขยายพันธุ์ เป็นทวีคูณขึ้นแล้วก็จะมาย่อยสลายนะครับ เอาให้พอนะครับ เอาให้พอนะครับ ขยะมีหลายกองครับ เดี๋ยว ต่อไปไม่เกิน2 อาทิตย์3 อาทิตย์ก็คงจะ ยุบนะครับ ถ้าไม่ ยุบแล้วก็จะมากวาดไปนะครับ เป็นปุ๋ยผสมดินนะครับผสมดินปลูกนะครับ เป็นปุ๋ยแก่ต้นไม้ต่อไปครับ ครับนี่คือการกำจัดขยะ ในบ้านโดยที่ไม่ต้องใส่รถไปเผาไม่ต้องเทศบาลไปเผา เดี๋ยวยุบเองครับที่นี่ทำ จุลินทรีย์ย่อยสลายทุกปีครับ ต้นไม้เยอะๆอย่างนี้นะครับ ตัดลงมาก็เก็บไว้ข้างล่าง แล้วก็ทำจุลินทรีย์ย่อยสลายก็ หมดไปครับเป็นปุ๋ยเป็นไม่มีเหลือซาก ย่อยแม้กระทั่งลำต้นที่แข็งๆนะครับ นะครับทำประโยชน์ จุลินทรีย์ย่อยสลายทำได้ครับโดยการ ทำจากกากน้ำตาล ผสมน้ำแล้วก็เอาหัวเชื้อจุลินทรีย์ ที่มีขายตามร้านทั่วๆไปครับมาหมักซื้อครั้งเดียวแล้วได้หมักต่อหลายรุ่นนะครับ ไม่ต้องไปซื้ออีกนะครับ ก็ซื้อแต่น้ำตาลที่เป็นอาหารมานะครับ ก็ทำให้ เป็นหัวเชื้อสำหรับ ย่อยสลายได้ เชื้อกองนี้ก็อีกสัก2 อาทิตย์นี่น่าจะหมดแล้วนะครับยุบลงไปเลยนะครับ เป็นปุ๋ยเป็นอะไรไม่เป็นอันตรายนะครับ กากน้ำตาลนะครับก็ ใช้ไปรดต้นไม้ได้ไหมนะครับ ก็ผสมเคยผสมแล้วนะครับไปรด ผสมดินปลูกได้ครับ แต่ว่าอย่าไปรดต้นไม้โดยตรง นะครับถ้ารดต้นไม้ต้นไม้เล็กนะครับ มันจะพัฒนาเป็นจุลินทรีย์ย่อยสลายแล้วมันจะเป็นฤทธิ์เป็นกรดนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ ต้นไม้เนี่ย อาจจะแพ้ไปไหม้ไปนะครับ หรือไม่ก็ กากน้ำตาลนั้นนะครับไปเคลือบใบนะครับทำให้เขาไม่สามารถสะสมอาหารได้ ไม่สามารถทำสังเคราะห์แสงได้นะครับก็จะทำให้ ใบ แห้ง เป็นติดเชื้อราไปนะครับ แล้วก็เปื่อยตายไปในที่สุดนะครับ อันตรายร้ายแรงมากนะครับสำหรับปลูกต้นไม้อย่าไปใช้นะครับ อย่าไปรดต้นไม้โดยตรง นะครับ เคยทำมาแล้ว สำหรับกล้าไม้เล็กนะครับสูญสิ้นสูญพันธุ์ไปเป็นพันๆถุงนะครับ เหลืออยู่ไม่กี่ถุงครับอันนี้ด้วยความที่ เราก็ใส่มากเกินไปนะครับ เยอะเกินไปที่สำคัญ ไม่จำเป็นอย่าไปใส่เลยครับให้ปุ๋ยอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าเขามีผลข้างเคียงเยอะนะครับ อาจจะไปเคลือบใบทำให้สังเคราะห์แสงไม่ได้ สร้างอาหารไม่ได้ก็ตายครับต้นไม้เล็กนะครับ แต่ว่าถ้าใส่ผสมดินในดินปลูกเลยนะครับได้ครับ เพราะว่า มันไม่โดนใบนะครับ แล้วก็จะไปสร้างอาหารในดินปลูกนั้นได้ครับ อันนั้นต้องใช้ให้ถูกวิธีนะครับสำหรับ กากน้ำตาล ก็มีประโยชน์เยอะนะครับ เพราะว่าเขามีน้ำตาลเป็นอาหารสำหรับจุลินทรีย์นะครับ ต้องทำให้เป็นช่วงระยะ ที่ปลอดภัยนะครับ สำหรับไปใช้ประโยชน์นะครับ จุลินทรีย์ตัวเดียวนะครับ ผสมอย่างเดียวกันนะครับ ระยะเวลาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นที่เป็นพิษกับต้นไม้ก็ได้นะครับ มีฤทธิ์เป็นกรด มีเป็นกรดที่เป็นอันตรายต่อต้นไม้นะครับ แต่ว่า ถ้าในช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วก็นำไปใช้ได้ถูกต้อง โดยให้ผสมดินครับ อย่าให้ไปโดนใบ อย่าให้สัมผัสรากใบโดยตรงมากเกินไปนะครับ ก็จะ ทำให้ เป็นผลดีในการย่อยสลายดินให้เป็นปุ๋ยนะครับย่อยสลาย เศษวัสดุในดินให้เป็นปุ๋ยได้นะครับ แต่ว่าถ้าไปโดนใบนะจะทำให้เสียหายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ ครับคลิปหน้ามาพบกันใหม่นะครับ จะสรรหาสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ ในการ ทำการเกษตรมา แนะนำให้ รู้จักกันครับแลกเปลี่ยนกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ